สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง New Eat Food นะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทำขนมปังสูตรนึ่งนะคะ สูตรนี้ก็จะเป็นขนมปังนวดด้วยมือนะคะ ไม่ต้องใช้เครื่องนวดค่ะ ก็จะนึ่งแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะมาดูเนื้อขนมปังสูตรนี้ค่ะ เนื้อขนมปังสูตรนี้นะคะ เราก็จะฉีกให้ดูเนื้อที่ได้ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเนื้อที่ได้ก็ประมาณนี้เลยค่ะ ความนุ่มก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ขนมปังสูตรนวดมือของเราก็จะเนื้อแบบนี้เลยค่ะ เราไปเตรียมส่วนผสมในการทำขนมปังสูตรนี้ได้เลยค่ะ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้เลยนะคะ จากนั้นเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะใส่ยีสต์ลงไปค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะหรือประมาณ 5 กรัมค่ะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำตาลค่ะ น้ำตาลเราใช้ 2 ช้อนโต๊ะหรือ 30 กรัมค่ะ และก็จะตามด้วยนมสดรสจืดค่ะ 14 ช้อนโต๊ะหรือประมาณ 210 กรัมค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมทุกอย่างให้เขาเข้ากันแบบนี้เลยค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราจะใส่แป้งขนมปังค่ะ 14 ช้อนโต๊ะหรือ 210 กรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ก็จะใช้ไม้พายนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างจนเขาเข้ากันดีค่ะ เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนเขาจับตัวกันเป็นก้อนเล็กน้อยประมาณนี้ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้มือในการนวดค่ะ เราก็จะนวดขยำขยำให้เขาจับตัวกันเป็นก้อนเดียวก่อนค่ะ ไม่มีฝุ่นแป้งข้างๆขอบชามก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีฝุ่นแป้งขอบชามก็ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นพอนวดได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการพักแป้งก่อนค่ะ เป็นเวลา 20 นาทีค่ะ เราก็พักแป้งก่อนค่ะ เป็นเวลา 20 นาที พอครบเวลา 20 นาทีแล้วนะคะ เราค่อยมาใส่เนยค่ะ เนยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะหรือ 30 กรัม ใส่เนยลงไป แล้วก็ทำการนวดต่อได้เลยค่ะ เราจะนวดต่อจนเขาเนียนและก็ขึ้นแผ่นฟิล์มนะคะ ขึ้นอยู่กับแรงมือของเราค่ะ เราก็จะนวดไปเรื่อยแบบนี้เลยค่ะ อันนี้เริ่มจะเนียนเล็กน้อยประมาณนี้ค่ะ เราเอาแค่นี้ก็พอค่ะ ประมาณนี้ค่ะ กดลงไปก็จะมีความนุ่มประมาณนี้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้ขึงเป็นแผ่นฟิล์มก็แบบประมาณนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราไปขึ้นรูปกันได้เลยค่ะ เราจะขึ้นรูปเป็นก้อนกลมๆแบบนี้จำนวน 16 ก้อนค่ะ แบ่งแป้งไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ขึงเป็นก้อนกลมๆประมาณนี้ค่ะ การแบ่งแป้งนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักรวมแล้วก็หารด้วย 16 ได้เลยค่ะ ขึงเป็นก้อนกลมๆประมาณนี้ค่ะ อันนี้เราทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ การขึ้นรูปง่ายๆค่ะ ทำไม่ยุ่งยากค่ะ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ หลังจากที่เราขึ้นรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะใส่วางในถาดขนาด 7x7 ได้เลยค่ะ แถวละ4ก็จะเป็น 16 ก้อนแบบนี้เลยค่ะ ค่อยๆวางไปจนครบได้เลยค่ะ หลังจากวางจนครบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ได้แบบนี้นะคะ เราก็จะทำการ พักแป้งค่ะ ก็เอาผ้าคลุมพักแป้งไว้เป็นเวลา 50 นาทีจนเขาขึ้นฟูเป็น 2 เท่าได้เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยค่ะ ถ้าอากาศเย็นแป้งเขาก็จะขึ้นช้าค่ะ พอครบเวลานะคะ เราก็แป้งก็จะขึ้นฟูเป็นแบบนี้เลยค่ะ ก่อนนำเข้าไปนึ่งนะคะ เราจะเตรียมไข่แดงค่ะ ตีไข่แดงให้แตกแบบนี้ก็จะทาด้วยตัวหน้าขนมปังนะคะ เพื่อเพิ่มสีสันในการ นึ่งค่ะ ถ้าเราไม่ทาเวลานึ่งเขาก็จะสีออกขาวๆซีดๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้าทาไข่แดงก็จะเพิ่มสีให้เขาเหลืองประมาณนี้ค่ะ อันนี้เวลาอบสีเขาก็จะจางลงอีกนิดนึงค่ะ เราก็จะทาให้ทั่วใบแบบนี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่หม้อนึ่งได้เลยค่ะ ก่อนทำการนึ่งตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ก็วางในหม้อนึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำการไปนึ่งได้เลยค่ะ เราจะนึ่งไฟกลางเป็นเวลา 15 นาทีค่ะ พอครบเวลาเราก็จะได้เนื้อขนมปัง แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ เราก็จะเอาออกจากหม้อนึ่งแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนึ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะเอาออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขนมปังสูตรนึ่งนะคะ สูตรนวดมือของเราสำหรับใครที่ไม่มีอุปกรณ์ไม่มีอะไรเลยสามารถทำได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยค่ะ